ตัดเลย ไม้ด้วยค่ะ แปะเอ้ยแปะ เสียบไปพี่ด้วย ชัวร์นะ
นะจ้าสาวอวบโลตัสมาแล้วจ้า
เสื้อสาวอวบโลตัสลูกค้ามาเซอร์ไพรส์วัน อาทิตย์ก่อน
ลายเลยคอยเลย
วันเสาร์ไม่อยู่ มาวันอาทิตย์แทนแม่เอา
ไปเปิดใหม่อะไรยัง
เปิดแล้วสิอู้หู หู
อ่า
ดูฝั่งนู้นนี่หมุนได้ปะ
หมุนได้หมุนได้
หมุนได้ปะ ลูกค้าดู พอเปิดแล้วทำไมมันแบบฉ่ำขนาดเนี้ย
ไม่คิดเลย
สอง อันนี้ลงเมื่อวานนะคะเมื่อวานไอพี่ชื่ออะไรวะไอเน่พี่เด เมื่อวานลงหนูเดินไม่อยู่แม่ ฮะ คันชอง
กระจกอะกระจกอะ
โอ้ย ยังไม่ได้เปิดเลยพี่สมนึกสวยแล้วเหรอ ใจเย็น
ดูเลย พาดูเลย
สวยก็เลยยังไม่เปิดเลยเอ้า เสื้อสาวอวบรวมผ้าค่ะเสื้อสาวอวบรวมผ้าพี่บอสเอียงซ้ายนิดนึงลูก เสื้อสาวอวบรวมผ้าโอเคโอเคเสื้อสาวอวบรวมผ้าตัวนี้เป็นป้ายน้องโลตุส
โอ้โหไม่น่า สวยขนาดนี้
นะ
H&M
อ๋อ
นี่ไง
งานกระสอบเขาปนแบรนด์อยู่แล้วนะคะลูกค้าลองดูว่ามีอะไรบ้างล็อตนี้เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยสวยตัวนี้สวยมาก
คอตตอนจากตัวนี้
เฮ้ยสีดำแรงฤทธิ์เลย
สีดำแรงฤทธิ์
สีดำ
สีดำแรงฤทธิ์
สวย
สีดำชีฟองของรับลอเรน
แขวนไอ้
อ้าวให้ลูกไม่ให้ลูกค้าดูเลย
ก็สีดำอยู่นี่
นะลูกค้านะเหมือนจะอวบกลางๆแต่ค่อยๆดูมันเพิ่งเริ่มต้นวันนี้หนูมาผิดเวลาหน่อยนะผิดวันผิดเวลาแต่ว่า
แล้วมาแขวน
มาเปิดให้ดูงานของเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานลงแล้วไม่
มา
ได้เปิดงานโชว์เลยนะเมื่อวานวันเสาร์เผอิญไม่อยู่วันนี้วันอาทิตย์มาดูน้องก่อนโกดังเปิดนะคะลูกค้าโกดังเปิดจ้าโกดังเปิด
นี่ เนี่ยมาแขวนก่อนอุ้ยสวย
เอ้ยพี่บอสมาแขวนกันไหม
เฮ้ยนี่ดู
เดี๋ยวรอตัวเล็กนี่
แขวนอีกวะไอ้โชว์คนอีกวะ
ไม่ต้องรีบสวยๆทั้งนั้นลูกค้าขาโลตัสเนี่ยจริงๆอ่ะ
ชีฟองสวยจัดประหลัดบอก
ลูกค้าถามหากันเยอะมาก น้องรวมผ้านะคะลูกค้าน้องรวมผ้านะคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้มีทุกผ้าเล ยใครรับตัวรีวิว 1,790 นะคะลูกค้าทุกแพลตฟอร์ม
20อ่ะ
1,790 สำหรับตัวรีวิวนะคะ 1,790 บาทนะ
ได้ สวยมากจ้าของมาใหม่จ้า
ให้ดูทุกตัวตัดสินใจก่อนได้กระสอบใหม่ กระสอบใหม่นี้กระสอบนี้ก็ได้ กระสอบนี้โชว์ให้ดูด้วยลดราคาด้วยค่ะแม่วันนี้อยากดูงานไหนพิมพ์มา
หอมมากเลย
ลินิน ลินิน อันนี้ลินินเลยอนอันนี้ลินิน 100%
อันนี้รวมพานะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็ว่า
เดี๋ยวจะหาว่าโชว์แต่ลินินน้องคือรวมผ้านะคะแต่ว่าบังเอิญงานลินินเป็นตัวที่ลูกค้าชอบหนูก็เลยแบบเอาออกมาให้ดูนิดนึงแต่ได้ๆเว้ยตอนนี้นี่ตรงขอบแต่ใดๆเนี่ย อันนี้มันจะขอบนะแม่ ใดๆคือรวมผ้านะคะแล้วแต่คนชอบผ้าไหนแล้วก็
โซอะไรนะพี่
ตัวลินินเนี่ยยับมากโซโนมาค่ะสไตล์มินิมอลก็มีอันนี้เป็นลินิน
สวยมาก
100% ที่จะสังเกตโดยรวมมันจะโปร่งแสง นะคะคนที่ขายสายลินินอาจจะชอบเพราะว่ามันโปร่งแสงหนึ่งคือระบายอากาศได้ดีรีดแล้วสวยรีดแล้วเงาสำหรับลินินเนาะไม่พูดเยอะลินินไม่แขวนด้วย
อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค งง
เพราะว่าลินินน้องยับ อันนี้คืองานไขว้นะพี่นะอันนี้โอเนฟี่งานไขว้ค่ะ
พี่ เหมือนคุณนายเขาใส่เลยด้วย โชว์หน่อย
รวมผ้านะคะลูกค้าขออีกทีเนาะตัวรีวิวได้เพียงหนึ่งพี่บอส
ครับ
วิ่งเข้าวิ่งออกไปอ่านเมนให้พี่ด้วยเนาะ มาเร็วไปก่อนลูก วันนี้บุคลากรเราหยุดหลายคน
เนี่ยสวยมาก
พี่ออบอกดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่อออุ้ยพี่ออนี่แฟนพันธ์แท้เรา
เฮ้ยไม่คืนเหรอ
อะไรวะ
ทำไมไม่คืน
ไม่ขึ้น เอาขึ้นแล้ว ก็เมื่อกี้ต้องกดเข้าไปดูเหรอแต่ก่อนมันเด้งขึ้นมาเลยนี่
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องกด
มาบอสเดี๋ยวพี่กดไปดูเองเปิดขาสั้นเซ็กซี่ได้พี่เบนอยากดูใช่ไหมขาสั้นเซ็กซี่รวมผ้าใช่ไหมพี่ ไม่ใช่ยีนล้วนเด้อโอ้โอ้โอ้ เป็นทุกอย่างโอ้ยเอามานี่เลยดีเจไม่ได้เหรอเอาไว้นู่นนู่น
ไม่ได้แบตหมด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  เดี๋ยวแป๊บเดียวหมดแล้ว
โอ้โห ชีวิต
ผับเหลือเกิน
มีความพร้อมอะไรบ้างที่นี่ทุกอย่างเซอร์ไพรส์หมดแม่
นี่ ไม่ได้
พรุ่งนี้มีลงอีก200เมื่อวานหนูลงแล้วใช่ปะแต่เดี๋ยวหนูจะลงเพิ่ม บ้านนี้นะคะอยากดูรายการลงสดเราลงสดโชว์อยากดูงานไหนส่องเอาไว้นะบ้านนี้นะเราจะมีแบบ สดตอนลงด้วยนะแต่ไปดูบ้านนี้นะไปดูบ้านดำเอานะ
บันดำครับผม
เราไลฟ์สดตอนของลงซึ่งจะบอกว่ารู้พร้อมกันหมดทุกคนใบรายการมาไม่เคยตรงจ้ะ ใบรายการมาไม่เคยตรงกับที่ลงของเพราะฉะนั้นน่ะดูตอนลงไปดูบ้านดำ ให้แม่แม่ส่องกันเองเลยอยากดูของจริงมาดูที่โกดัง
ใช่
น้ำเปล่าครับลูกพี่ซื้อน้ำอะไรให้พี่กินครับ
นี่สวยมาก โหดูดิ สวยจัดประหลัดบอก H&M ไหมน่าสวยจัดเลย
จริง แบบเรียวๆเนี่ยแหละพี่หิวน้ำก็กินเลยเนาะ แม่แบบหัวเถิกเดี๋ยวนี้อุ้ยตายแล้วหัวเถิกจริงด้วย
มันจะแขวนเลยจ้ะ
อุ้ยยังสวยอยู่ไหมอะ <laughs> นะตัวรีวิว 1,790 บาทน้องรวมผ้ามีเลิฟมีด้วย
สักออก สักออก
เราให้ดูทุกตัว ไม่ต้องห่วงว่าหยิบแต่ตัวโชว์เราให้ดูหมดทุกตัวพี่ดูได้เลยประเมินเลยนะคะใครชอบงานไหนสไตล์ไหนรอบนี้
บอกมาเลย
น้องโลตัสมาแบบอวบกลางๆเหมือนกันนะไม่ค่อยใหญ่มากเท่าที่สังเกตนะคะ มาแบบอวบกลางๆเหมือนกันนะไม่ค่อยแบบ ใหญ่เบิ่มเทิมเท่าไหร่แล้วก็จะออกแบบวัยรุ่นเยอะหน่อย
สวยมาก
แล้วแต่คนชอบแม่ๆอาจจะไม่ชอบแบบทรงขอบเนอะแต่ใดๆคือถ้าขายวัยรุ่นได้ด้วยแล้วก็ขายแบบผู้ใหญ่ด้วยก็หลายกลุ่มลูกค้าเหมือนกันเอาเป็นว่าจริงๆอ่ะถ้าโลตัสตัวเนี้ยหนูจะตีเป็นตัวใหญ่ สาวอวบบ้านเรามี2อย่างเนอะอวบมากกับอวบอ้วนอวบกลางๆกับอวบอ้วนเนอะจริงๆอันนี้มันควรจะเป็นอวบอ้วนนะเดี๋ยวแม่ดูไปเรื่อยๆแล้วกันหนูเปิดให้ดูล็อตนี้ก่อนเพราะน้องไม่ได้มา3 เดือนแล้วไหม
รายเดือนเลย
หลายเดือน
เพิ่งจะมา
2 เดือน3 เดือนนั่นแหละ
แป๊บเดียวก็หมดละ
แต่เนี่ยหนูถึงต้องเปิดล็อตใหม่ให้พี่ดู เพราะว่าเราดูไปพร้อมกันว่ามันล็อตนี้มันมาแบบ อวบกลางๆหรือใหญ่เบิ้มอะไรอย่างงี้
ดอกไม้สวยมาก
งานเขาสวยลูกค้าผ้าสวยนะ มีความคุณนางอุ๊
เลนินเหลืองออยเลย
ลูกค้า มาดูน้องไลฟ์สดไปเรื่อยๆค่าเวลาก็ได้เนาะลูกค้าขา
เลนินสวยมากแฟชั่นด้วย
เฮ้ยอันนี้น่ารักตัวนี้ฉลุกุหลาบลูกค้า ฉลุรูปดอกไม้น่ารักมากเป็นงานคอตตอนฉลุเตรียมใส่งานบุญใหญ่ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าสวยนะ ทรงอย่างเงี้ยใส่สุภาพสวย
หอมมาก หอมจัดเลยอ่ะ
เป็นฉลุคอตตอนนะลูกค้าใส่แล้วคุณนายมากๆเลยตัวเนี้ย
อันนี้เหมือนน้ำหอมฝรั่งเศสเลย
เหมือนน้ำหอม
หอมจัดประหลัดบอก
เออว่ะทำไมมีน้ำเหมือนน้ำหอมแล้ว อย่างเงี้ยใส่กับ4-5ส่วนน้องได้เลยนะลูกค้าสวยๆเลยนะคะใครรับตัวรีวิวแจ้งหนูทีนะ ขนส่งเอกชนส่งพรุ่งนี้กรุงเทพและปริมณฑลสามารถส่งได้เลย
เลนิน
กรุงเทพและปริมณฑลสามารถส่งด่วนได้เลยนะคะลูกค้าค่าส่งตามระยะทาง
รวมผ้า
รวมผ้าเลย ไหนหัวไหนคอ นี่ ตัวนี้ทรงยาวค่ะสะดุ้ง อุ้ยส่วนตัวชอบดอกเก็บดอกไว้ก่อน
เอาคือ
มันน่ารัก นี่สะดุ้งค่ะตัวนี้ สะดุ้งล้วนไม่มีนะแม่รวมผ้าไปขายได้ราคา
แฟชั่นสวยมาก
บางคนก็ชอบชีฟองบางคนก็ชอบคอตตอนตัวนี้น่ารักจำเอว น่ารักมาก
สีดำนี่ก็สวยนะเนี่ย
สีดำทรงสวยลูกค้าเพราะสีดำมันเป็นสีอะไรที่มันแบบใส่เรื่อยๆตัวนี้ออกจะออกปีกค้างคาวนิดนึงนะคะ น่ารักมาก
ดูสวย
แล้วแต่คนชอบที่หนูเลือกจะไม่แขวนเพราะว่าบางทีมันดูมืดแล้วพี่ดูทรงดูลายไม่เห็นเนาะ
แฟชั่นก็เยอะ เพราะฉะนั้นโชว์ลายๆไปก่อน
หนูชอบลาย บางทีอ่ะกางเกงอ่ะเราอ่ะมันพื้นอยู่แล้วไง
อะไรข้างเคง
กางเกงคือสมมุติเราใส่ยีหรือเราใส่สีห้าส่วนเป็นสีพื้นใช่ไหมเสื้อเราดอกไว้ก่อนพี่จ๋า
สวยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วแต่คนชอบโชว์ทุกตัวแหละแม่
ตาพื้นอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
แล้วโชว์เขาคอก็ปิ้นออกมา
หอมจัด
ใครเอาตัวรีวิวบอกหนูทีนะดูไปเรื่อยๆก่อนสำหรับน้องโลตัสน้องเข้ามาล็อตใหม่แล้วนะจ๊ะเหมาได้เหมาเลย
รับรีวิวครับ
จ๋า
รับรีวิวครับ
ได้เลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะเอารีวิวแล้วเนาะเอาไปเลยจ้า พี่อรนงใช่เปล่า
สีชมพู โอ้เลอะนิดเดียวสวยมาก สับออกนะจ๊ะ
ทูเราร้านเราจริงๆเราพยายามจะแบบ ชัดเจนให้ลูกค้ามากที่สุดเพื่อที่ว่า ซื้อของอะเนอะพี่เนอะเราก็อยากให้แบบลูกค้าเป็นลูกค้าเราไปนานๆนึกออกไหมอยากให้ตรงใจอยากให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะ ชัดเจน มีหลายป้ายเสื้อสาวอวบวันนี้เรามีหลายป้ายมากๆแล้วแต่คนชอบพี่สามารถเลือกได้เลยว่าชอบป้ายไหนราคาจับต้องได้ไม่เกินไปมากกว่านี้ นะคะเต็มที่ร้านหนูแพงสุดคือ 2,500 แพงสุดแล้ว นกแก้วเดี๋ยววันหลังเปิดให้เดี๋ยวทำราคาโปรให้ด้วย
เปิดแล้วรอบหนึ่ง
อ้าวเปิดไปแล้วเหรอ
3 เดือนที่แล้ว
อ๋อ3 เดือนที่แล้วแม่โอ้ย
ลินินสวยมาก
เปิดไม่ทัน น้องเปิดไม่ทันลินินชมพูเมื่อกี้ลินินสีอะไรสีกรมนี่ลินินชมพูหวานมาก
สีเหลืองสี เยอะ
เห็นผ้าชัดปะ
ลินินเยอะ
ลินินแล้วแม่นี่อ้าว แดดหาย ลินินมันจะมีความโปร่งแสงนะแม่นะระบายอากาศแต่ข้อเสียคือเขายับพอยับแล้วหนูไม่แขวนละ ดูไม่รู้เรื่องกลางไปเลยไม่ต้องรอพี่
บานาน่า
นะเดี๋ยวจะได้เปิด
ยอดอนงยังทันอยู่นะครับ รับรีวิวไปแล้ว
จ๋า กระสอบใหม่มีค่ะพี่มีคนรับรีวิวไปแล้วนะ กระสอบใหม่มีค่ะเนี่ยเวลาหนูเปิดรีวิวพี่ตัดสินใจนานจะไม่ทันใดๆคือล็อตเนี้ยหนูเปิดให้พี่ดูแล้วเพราะล็อต
นี่
กว่าจะมาตัวนี้นานนะแล้วก็ รอนานอยู่เหมือนกันสำหรับโลตัส หนูพยายามจะเปิดให้ดูงานที่มันมาใหม่ล็อตใหม่อ่ะพี่จะได้ดูงานว่ามันเป็นยังไงบ้างหนูว่ามันก็ล็อตนี้เหมือนอวบกลางๆด้วยลินินอีกแล้ว ลินิน คือแอบโชว์ลีนินมาก่อนเพราะว่าลูกค้าชอบลีนินหนูเลยแอบแบบแอบดึงลีนินให้ก่อนว่าไม่น้อยอยู่นะนี่
ไม่ใหญ่มาก พอดี เรื่อง
cotton มั้ง อันนี้น่าจะ cotton แต่เป็นฉลุนะคะน่ารัก cotton ฉลุออกสไตล์มินิมอล
เฮ้ยแคนสวยมาก
อันนี้น่ารักมาก ใครชอบสไตล์มินิมอลเนี่ยไซส์เนี่ยประมาณ XL ค่ะพี่เท่าที่หนูเห็นนะ
สีฟ้า
ลินินม่วงค่ะแม่ ลินินม่วงสวยมาก
ใหม่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปสักหรอกรีดพอแล้ว
ลินินม่วงสวยมากตัวนี้ลินิน 100% ค่ะ นะใครชอบแบบลินินเนี่ยเขาชอบทำพื้นๆอย่างนี้หรอกเห็นไหมมันมีความโปร่ง
โอ้สีแดง สีแดง
100%
สีแดงสวยมากเลย
สีม่วงน่ารักมาก ลินิน 100% เห็นความโปร่งแสงของเขาไหมคะเนาะเขาใส่แล้วเขาไม่ร้อนลินินไม่แขวนเนาะ ลินินน้องยักษ์
พี่อรนงถามน้องได้ใช่ไหมครับพี่เปิ้ล
จ๋า
พี่อรนงถามบอก
ใช่พี่อพี่ใช่ไหมใครได้
ใช่ใช่พี่อรนงได้
ใช่ค่ะ พี่อรนงได้ค่ะ ราคา 1,990 ค่ะพี่ 1,900 ลีดินพันกันนะ 1,990 สำหรับป้าย Lotus ค่ะ กระสอบใหม่มีนะกระสอบรีวิวหนูจะโชว์ล็อตใหม่ให้แล้วก็ลดให้ด้วยเนาะต่อไปแล้วดูไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ รวมผ้ามีทุกผ้านะคะคอตตอนลินินลียองเลยองชีฟองสะดุ้ง
นี่สวยมาก อะไรเลยยอง ใจเย็นๆไม่แยงไม่แยง
เป็นคนลิ้นแข็งเหรอวะทำไมถึงแบบ
ค่อยๆ ค่อยๆพูดค่อยๆ
เป็นคนเนาะลิ้นพันทุกวันอะจริงๆ พันทุกวันไม่รู้ทำไม รีบหรอสงสัยกลัวคนอื่นแย่งเหรอตัวนี้น่ารัก ออกแฟชั่นด้วยออกแบบว่าแม่บ้านผู้ใหญ่
วัยรุ่นก็เยอะ
อะไรอย่างเงี้ยคือเท่าที่เห็นเนาะตัวนี้ก็จะแบบออกสไตล์แบบหลายๆหลายๆช่วงวัยอายุ แล้วใช้คำว่าแบบนั้น
นี่มันแค่หยับนะลูกค้าดูดิสวยมาก
วัยรุ่นก็มี นะน่ารักนิด
ลูกค้าบอกสวยแถมใจดีค่ะ
เดี๋ยว ใจดีด้วยใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะแจกร่มยังไงดีอ่ะแม่ร่มเราอ่ะ เกมเราอะไรดีอ่ะแม่ อยากแจกใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย จะดีเห็นไหม คนตัวเล็กก็ใส่ได้อย่าไปแบบเฮ้ยเราต้องเอาเสื้อผ้าคนอ้วนไปต้องขายแต่คนอ้วนหรือเปล่าวะไม่ต้องแม่เดี๋ยวนี้คนตัวเล็กๆเขาใส่ตัวใหญ่กันนะ มันเป็นเทรนด์ของบ้านเราตอนนี้คือเขาจะไม่ใส่แบบพอดีตัวมากด้วย สวยนะ
พี่อรนงบอกโอนเลยนะคะ
จ้ะโอนเลยแม่ทักแชทมาเลยจ้า
ส่งพรุ่งนี้จ้า
เดี๋ยวแอดมินเอาส่งพรุ่งนี้นะของพี่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเอกชนนะคะรถขนส่งเอกชนเขาเปิดพรุ่งนี้นะคะ ถ้ากรุงเทพและปริมณฑลก็ส่งด่วนได้ส่งเอกชนก็ได้นะคะเอกชนหยุดวันอาทิตย์ ขนส่งหยุดเราไม่หยุดเราหยุดแค่2วันเท่านั้นในระหว่างที่เราหยุดเรามีแจกให้ นะคะพี่ๆจะได้ ไม่เหงาลินินใหม่แล้วนี่ลินินลายค่ะลูกค้าอย่างนี้ลินินลาย น่า เนี่ยความใหญ่เขาก็ประมาณนี้เท่าที่หนูสังเกตเนาะอันนี้ 1X
มันเยอะจังอะพี่
ผ้าเยอะเหรอ
เยอะ อืม
น่ารักจังเลยลินินลายตัวนี้
ยังไม่ถึงคือไอ้ครึ่งนึงแล้วนะ
อยากได้ร่ม
เต็มราวขึ้น3ก็ได้นะ ขึ้น3ไปก็ได้
พี่อนงบอกอยากได้ร่ม
อยากได้ร่ม เล่นเกมเนี่ยแม่เดี๋ยวรอเล่นเกมกันรอบที่แล้วจ่ายไป20 พันแม่ได้ยัง พี่ไม่ได้แน่เลย
ซื้อหน้าร้านเลย
เดี๋ยวรอบนี้เล่นเกมเล่นแบบ ไม่มีเงื่อนไขใดๆเล่นเกมเฉย ไม่รู้จะเลือกปฏิบัติยังไงในเพจเราเป็นแสนแสนคนนะแม่เราไปแจกทุกคน โกดังน่าจะเจ๊งอยู่อะ <laughs> เล่นเกมกันดีกว่า เดี๋ยวกลับไปคิดเกมก่อนไปแจ้งกติกาลีนินใหม่แล้ววะโหลีนินไม่น้อยนะเนี่ย
ทำ อืมเยอะนี่เลยนี่
ดูดิ
อืม นี่เลยนี่ม่วง
เอา ทำไมลีนินเยอะจังอะกระสอบเนี้ยใครชอบสายลีนินแม่ลีนินม่วงใหม่แล้ว ลีนินม่วงลีนินสีกรมค่ะ ลีนินสีบานเย็น ดูสีนางซะก่อน
เดี๋ยวของไม่แขวนอยู่ข้างในหมดเลย
ลีนินสี เหลือง แล้วไงไม่แขวนอยู่ไง
อืมจะหมดแล้ว
กุญแจไม่มีด้วย ลีนินสีเหลืองน่ารักมากพี่จ๋าลีนินลายสีเหลืองน่ารักมาก ไปนู่นเลยโอ้ไม่ได้แล้ว เต็มหมดละ แล้วดูความลีนินเนี่ยเชิ้ตสะบัด
นี่ชอบสุดแล้ว สีม่วง สวย
ป๊าชอบสีม่วง แล้วเรามีไม้แขวนแล้วไม้แขวนเรามีหมดแล้วไม้แขวนอยู่ในห้องล็อกใช่เหรอ
อยู่ข้างใน
ลีนินสีบานเย็นโหเอ็นดู
ฮัลโหลยังไม่หมดเลยทอมมี่
แล้วทำไมกระดุมเยอะขนาดนี้ล่ะลูก
สวยโอ้ยตัวนี้สวยมากเลย โอ้โหดูดิ
ลีนินสวยมากตัวนี้สีบานเย็นแล้วก็ยับมากด้วยสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะลีนินค่ะแล้วก็มีปักตรงนี้ ลีนินปักเลือดเลิศ ลีนินหนูโยนอย่างเดียวเลยยับยู่ซะ หน้านางไม่รับแขกเลยอ่ะอันนี้ลีนินค่ะสีกรม
พี่สศิธรถามรหัสอะไรคะ
เสื้อสาวอวบป้าย Lotus จ้ะแม่ เสื้อสาวอวบป้าย Lotus หนูพยายามจะแปะป้ายไว้พี่นะถ้าชอบก็แคปไปนะคะ แล้วก็บอกแอดมินได้เนาะวันนี้เอกชนหยุดเนาะ งงไปหมดเดี๋ยวแขวนเดี๋ยวไม่แขวน เต็มราวปะ เต็มราว
อื้อหือลายมันสวยมาก
หนูชอบหนูรู้สึกว่าใส่เสื้อ
อื้อหือดู
คืออะถ้าคนตัวเล็กอะหนูรู้สึกว่าเอาเสื้อตัวใหญ่กว่าเบอร์2เบอร์ใส่แล้วดูตัวเล็กกว่าเดิม
ลองดู ไม่แขวน เลนินเรื่องออย
ลีนิน มีความหลอกตัวเองว่าเหมือนตัวเองจะผอมตัวเล็กไง
สวยตรงนี้สวย
ต้องอย่างถ้าน้ำหนักเยอะๆหน่อยก็ต้องใส่ทรงหลวมๆนิดนึง
โอ้โหพี่ดูดิ
ไหนวะเนี่ยอ๋อมันเป็นแบบนี้ น่ารักมาก
กระดิ่ง
แอนนาค่ะตัวนี้ของแอนนาน่ารัก
เลนินดำสวยมาก
อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยลินินออกเยอะจริงอ่ะ
ไหนลินินใหม่หรอ
ไปแล้วดำ อันนี้ก็ลินินป่ะ
ผสม ใส่ยังไงวะ
นี่ก็เลนินนี่ก็เลนิน
อ๋อ
มันสีเขียวสวย
ลินินสีเขียว
เขียวมะนาว
เขียวมะนาว
เปรียว เปรี้ยวเลย
เขียวมะนาว
เขียวมะนาว
แค่เห็นก็เปรี้ยวแล้วอะลูกค้า
ไม่มากลูกค้าพูดจากใจเลย
นะเสื้อสาวอวบเนี่ยล็อตนี้มาเหมือนแบบอวบกลางๆเหมือนกันนะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยใหญ่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเท่าไหร่เนาะ
เหมือนจับมือเลยใหญ่เท่ากันจับมือ
ถ้า เทียบกับโพลีส้มโพลีส้มใหญ่กว่านะคะโพลีส้มใหญ่กว่า มาล็อตนี้เหมือนอวบกลางๆประมาณ
ทำไมมันร้อนจังเนี่ย
เนี่ยลูกค้าสวยๆเลยนะคะ
ใส่ยังไงอะไปรุ่น
ทำไมอ่ะเขาก็ใส่อย่างนี้ไม่ปิดข้าวๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาใส่กับชุดว่ายน้ำนะพี่เนาะ
ดูดิ
สวยออก น่ารักมากนี่ก็ชีฟองสีชมพูนะคะลูกค้าสีหวานๆเลยสีชมพูอ่อนๆน่ารัก
สวยมาก เฮ้ยหลอดนี้มาจริงว่ะ
ตอนนี้มาแบบออกวัยรุ่นเยอะเนาะ ออกวัยรุ่นเยอะ
เราตัดของเขาดีจริง
โลตุส อยากจะไปโลตุสลองได้ปะ
เลนินอีกแล้วสวยมาก
โพลีส้มราคาเท่าไหร่คะ
โพลีส้ม 1,990 ค่ะพี่ราคาเท่ากันแต่ว่าอันนั้นเขาจะเน้นชีฟองเน้นสะดุ้งแล้วก็
นี่อยากโชว์หน่อย ข้างหน้าไม่มีอะไรนะ
จะออกไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ
ดูข้างล่างก่อน
จะสตาร์ทไซส์ใหญ่บึ้มกว่านี้นี่ลีนินป่ะ cotton ลีนินหรอ cotton เลยอน
สวย
รวมผ้านะคะ น้องรวมผ้าเนาะรวมผ้าเลยนะคะ
อุ้ยสีขาวสวย
ออกทุกแนวนะเท่าที่หนูเห็นอะแล้วก็
โอ้วัยรุ่นพี่ นี่ไง
ออกวัยรุ่นเยอะเหมือนกัน
เนี่ยพี่ที่พี่ทุกใจจะทิ้ง
คนอ้วนก็แต่งตัวได้
เหมือนลิงอ่ะแขนยาวๆอ่ะ
บ้าเหรออย่างนี้ก็ใส่เนี้ยปิดแบบ
ที่ร้อง
ลูกค้าน่ารักอะทำไมอะ
เอาใจฮีท
อุ้ย
เสื้อแบบนี้เอาใจฮีท
โอ้
นี่สวยมาก
เฉดหัวมันออกไป
แน่ลำ
แม่ ตัดสายทิ้งไปเลยพี่บอส กระตุกนิดนึงนะคะถ้ามีสายเข้าจะกระตุก
มาเลย
ปิดไปยัง ถ้ามีสายเข้าจะกระตุกนะคะลูกค้า
สวยมากวัยรุ่นออกเยอะ จัดประหลัดบอก
อย่าบอกนะพี่กี
เบอร์02
02เหรอ02เหรอ
น่าจะไม่เหมือนเห็นเป็นเบอร์02นะ
อย่าบอกนะมิดโทรมา
ไม่รู้บอกว่าไม่มีเพื่อน
ไม่รู้ ไม่รู้ตัดสายไปแล้ว
มิดสาสีบ เมนเบอร์
เยอะมาก โทรมาจัง
โทรทุกวัน
โทรมาหาผมด้วยนะพี่ โทรถามอยู่นั่นนะอะไรมันก็ไม่รู้ทั้งวันผมตัดสายทิ้งตลอดขี้เกียจคุย
เนาะ ลูกค้าใครรับอีกจ้างนะสำหรับเสื้อสาวอวบทำไมมันเยอะจังวะ กระสอบนี้ทำไมเยอะจังเลยลูกค้าค่ะ กระสอบนึงหนูตีกลมๆประมาณ200ตัวอาจจะมากกว่านั้นนะแต่หนูตีแบบต่ำให้ไปก่อนเพราะว่า ขี้เกียจนับ
เนี่ยดูดิสวยมาก
ก็เปิดทุกวันเราเสื้อสาวอวบอะ
ของแม่แม่
ของแม่แม่
แม่แม่เขาชอบด
เอา
ู
แม่แม่ชอบดูเราต้องเอาใจแม่แม่มาแม่แม่ มาหาเราทุกวัน item แม่แม่เนาะ
อยากแขวนทั้งหมดเลยแต่ไม่
ขายดี
แขวน อ่า
ขายดีสุดในร้านละ item แม่แม่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาใจแม่โอ้โหแดดมาแล้ว
มันคงแสบตา
แดดมาแบบฉ่ำมากแล้วดูสี อันนี้ปีกค้างคาวไม่ได้ใส่ไปทะเลเนาะหรือว่าแบบ
แสบ
ถ้าคุณอาชอบใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ถือกระเป๋า
นี่ผมชอบอย่างแนวนี้
ทำมืออย่างนี้ด้วย
น่ารักมากอย่างนี้
ทำมืออย่างเงี้ยไม่ได้อะไรหรอกคือกระเป๋าสะพายคล้องแขนนะเก็บตังค์
ใส่ได้ปะเนี่ย
นึกออกไหมเก็บตังค์
ไม่ได้ก็เอาไป
ใส่ได้เหรอ แต่ไม่ได้ไม่ต้องใส่
เอาไม่แขวนหมดแล้วเหรอ นี่เราโยนไปมั่วไม่แขวนหมดแล้ว
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกให้โยนอยู่นั่นแหละ อ้าวกลับมาเก็บลูกค้าตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ถ้าโยนอยู่นั่นแหละเราก็ไม่บอกว่าหมดแปะ เอาออกก็ได้น่ารักจริงว่ะ
น่ารักทั้งหมดเลยพี่ ดูดิ
แปะอ่ะเอาออกให้สามตัวนี้ปักใจแขวนประตูใหม่ปะ
ชอบอันไหนแขวนไป
แขวนไปงั้นละมั่วๆพี่ไปคัดแยกเอาอีกทีนึงเนอะ
ขอพาเช็ดหน้า
เฮ้ยตัวนี้หนูชอบอ่ะ เก๋จังเลย ดู
<laughs>
เห็นไหมนี่
ไปดู
เก๋กู๊ดเก๋กู๊ด
ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้
แต่ไม่ได้ไม่ต้องใส่ดิ
เพราะมันใหญ่กว่า
นะลูกค้าตกตัวประมาณ10 บาทนะคะตกตัวประมาณ10 บาท เองเขาผลทำไมฝั่งนี้ไม่แขวนน้อยกว่า อะ ฝั่งนี้ไม่แขวนน้อยกว่า
จะหมดแล้วพี่จะหมดแล้ว
โอ้ยรักโรเลนน่ารัก เอออ่ะแขวนก็ได้ลูกค้ารีนินอีกแล้วอ่ะ
โยนสวยๆไปหมดแล้วพี่
รีนินอีกแล้วลูกค้า ดูก่อน
สวยๆทั้งนั้น
สวยจังเลย
เอา อันนี้เสียดายอันนู้น
โอ้ เอาอันนี้จะแขวนอันนี้ก็เสียดายอันนั้นแขวนถูกกับโสภาน่ารัก
ไม่มีไม่แขวนแล้วไง
ไม่แขวนเต็มแล้ววันนี้ห้องปิดด้วยพี่
อื้อหือตุ๊กจีน
พี่อรนงบอกได้สมใจแล้วค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวสิ
เนี่ยสวยๆทั้งนั้น
เดี๋ยวหนูจะเล่นเกมแล้วแจกต่อนะลมอ่ะไม่ลืมไม่ลืมแน่ๆได้แจกแน่นอน
ลืมทำไมบอกลืม
ของเนี่ยมารอแล้วเพียงแต่ว่า ไม่รู้จะเอาเกมอะไรเนี่ยแม่
เพียงแต่ว่าไม่บอกก็ลืม
ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีแจกลูกค้า เนาะ อยากให้ได้โดยช่วยกัน ร่มมีเยอะมากเลยมีอยู่400 กว่าอันนะพี่
ผมติดตามเป็นใจนะ
แต่คนติดตามเป็นแสนนี่หนูแจกยังไงก่อน ช่วยคิดเกมหน่อยได้ไหมแม่คนช่วยคิดเกมแจก2 อัน <laughs> อ้าวลูกค้าค่ะ1,990 บาทกับป้ายโลตัสค่ะน้องโลตัส น้องโลตัสอยู่ด้วยโอ้นนน้องไม้ตั้งใหม่เลยเสียดายนะคะ นะคะเมื่อกี้เอามา เปิดปุ๊บแสงนี่แบบดีมากเอาฝั่งนี้ฝั่งโสภาเขาสไตล์มินิมอล ฝั่งนี้ฝั่งน้องเองจ้ะ ความดอกความสีความแซ่บมา สองคนเลือกไม่เหมือนกันนะ ซ้ายขวามานขาวมานดำ แล้วแต่ชอบได้นี่คือหนูเลือกมาแขวนอะคือชอบในแบบของหนูพี่ๆไปคัดงานอีกทีนึงเนาะ ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะสำหรับป้ายโลตัสค่ะ 1,990 บาทเสื้อสาวอวบ รวมผ้าใครรับอีกแจ้งขอบคุณค่ะ